สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด2คิวนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดูแลง่ายนะฮะใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเจ้าตัว TCM 840 คันนี้นะฮะลืมบอกไปเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น TCM 840 นะครับ <laughs> อธิบายไปแล้วแต่ว่าลืมบอกชื่อรุ่นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถตัก2คิวนะครับตามที่ได้เกริ่นไปตามต้นคลิปนะครับแล้วก็ขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ 17.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตัก2คิวนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ดูแลง่ายนะครับแต่เดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาใช้เครื่องยนต์รุ่นอะไรนะครับโอเคแล้วก็ถัดมาในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะครับเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับก็อย่างที่ได้บอกไปเน้นดูแลง่ายใช้งานง่ายนะฮะเกียร์ torque ก็จะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายมันจะเน้นง่ายนะครับเดี๋ยวลองดูสภาพเกียร์กันครับ เนี่ยนะฮะระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยตะกี้ให้ดูนะครับก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับลูกค้าที่หารถตักที่เน้นความดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ต้องมีนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะดูแผงหม้อน้ำของเขานะครับก็เนียนๆนะครับไม่ได้มีรอยทะลุอะไรนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับในส่วนของแผงหม้อน้ำเนี่ยก็เรียบเนียนปกติดีนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยบุบของตัวแผงหม้อน้ำนะครับก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะครับแผงหม้อน้ำแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็โอเคนะครับตามสไตล์รถ TCM นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็ดูแลง่ายเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะฮะยังไม่บอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะช่วงแขนของเขานะครับก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับถ้าเกิดที่ร้านเจอซีลกระบอกอะไรเล็กๆน้อยๆรั่วพวกนี้นะครับที่ร้านก็จะเก็บงานให้ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ พวกซีลกระบอกรั่วพวกนี้นะครับก็จะจัดการให้ก่อนนะครับก่อนส่งมอบลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างครับเป็นในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับเขามีสภาพภายในหัวเก๋งเป็นยังไงนะครับไป ขึ้นมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะก็จะมีสภาพด้านบนหัวเก๋งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะฮะด้านบนผนังเพดานของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อผนังเพดานนะครับแล้วก็ลูกค้าดูนะครับด้านหลังของเขาก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับจะมีแค่แต่รอยสนิมเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดจากอายุการใช้งานเท่านั้นนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าดูครับ เนี่ยนะก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดูกันนิดนึงนะครับ นะฮะ จังหวะการทำงานของเขาเนี่ยก็ตามไม้ตามมือดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตามไม้ตามมือดีนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะพอนั่งแล้วเนี่ยหน้าตาคอนโซลของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะเครื่องยนต์ของเขาก็ทำงานแน่นดีปกตินะครับ นี่นะฮะ เสียงเครื่องก็แน่นดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เสียงเครื่องทำงานแน่นดีปกตินะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่เกียร์เล่นเกียร์ให้ดูกันนิดนึงนะครับ นะเบรกจะเป็นเบรกลมนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่เกียร์ได้เลยนะครับ นะครับ ระบบเกียร์ก็ทำงานปกติดีนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะมีเกียร์เดินหน้า3เกียร์นะครับ แล้วก็มีเกียร์ถอยหลัง3เกียร์นะครับเนี่ยนะฮะ ตามที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เกียร์ลองเดินหน้านะครับเดี๋ยวลองถอยหลังให้ดูกันนิดนึงนะครับ นะฮะ ระบบเกียร์ก็นิ่มดีนะครับ ระบบเกียร์ใช้ได้ปกติดีไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในหัวเก๋งนะครับ ของเจ้าตัว TCM 840 คันนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อนะครับ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเจ้าคันนี้นะครับเขามีเครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ของยี่ห้ออะไรนะครับ ไป ถัดลงมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ตามสไตล์รถยนต์ของ TCM อยู่แล้วนะครับพวกรถตักของ TCM นะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นพวก ตัวเดียวกับพวก6ล้อ10ล้อบ้านเรานะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ ISUZU นะครับ 6BD1 นะครับ ISUZU 6BD1 นะครับ พวกกองเกิงอะไรของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มีราคาที่ถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถตัก TCM นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ ว่าเจ้าคันนี้นะครับเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ นะครับเครื่องยนต์ก็แห้งๆดีนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดูในฝั่งของเทอร์โบกันต่อนะครับ นี่นะครับ โอเค เจ้าตัวนี้นะครับ จากที่ได้ฟังเสียงนะครับ เสียงเครื่องเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับ จะมีเสียงสายพานที่หย่อนนิดนึงนะครับ เสียงจะดังจิ๊ดๆๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เราก็สามารถเก็บงานให้ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แค่สายพานเดี๋ยวจัดการให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูสภาพเทอร์โบใกล้ๆครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัวเทอร์โบก็แห้งๆดีนะครับ ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว TCM 840 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก TCM 840 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไปที่เบอร์โทรด้านบนขวามือได้เลยนะฮะ นี่จะเป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีนะครับรูปรายละเอียดนะครับรอบคันของเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เราขับทดลองใช้งานนะฮะส่งกันให้ลูกค้าดูทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเนี่ยนะฮะนี่นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่หารถตักนะครับที่เน้นการใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะครับค่า maintenance ถูกเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับแนะนำมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับกับเจ้าตัว TCM 840 คันนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว TCM 840 คันนี้ครับผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ